สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันกันแล้วเนาะเดี๋ยวพบกันยามค่ำ ภารกิจยังไม่เสร็จค่ะ เหลืออีกนิดนึง เดี๋ยว พี่เข้ามาช่วย <coughs> ต้องทำให้เสร็จเนาะพรุ่งนี้จะไปตัดใบตองไม่จะไม่ว่างตอนเช้า เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อากาศเย็นแล้วตอนเนี้ย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ้านอยู่ใกล้ถนนแล้วเนาะแล้วเสียงดังตลอดทั้งวัน <laughs> มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โควิดเนาะที่เขาปิด 4 ทุ่มอะ เงียบเงียบเงียบมากเลยไม่มีรถสักคัน พอ เขาปิดปุ๊บ จะเงียบกริบ <laughs> เข้าบ้านกันหมด นี่ อย่างนั้นก็ดีเหมือนกันเนาะ อันนี้วิ่ง ทั้งคืนแล้วก็บางคันก็วิ่งไวๆแบบ เหมือนเสียงดังอะ่ะ เราก็เนาะ บางทีเราก็นอนไม่หลับตื่นมาอายุมากแล้วอะ บอกว่า ถนนดีขึ้นวิ่งกันแบบโห เป็นถนนกว้างเลยสายเนี้ย เหมือนถนนสายหลักเลย8 เมตรอะกว้างมาก วิ่งกันวันนั้น มอไซค์กับรถยนต์ ไม่รู้ไปเฉี่ยวกันยังไง เราก็ไม่เห็นมันทางโค้งไง เสียงระเบิดยางรถถึงกับยางรถยนต์ระเบิดนะ ไม่กล้าไปดูเลยเขาบอกว่า มอไซค์เจ็บ นี่ไม่กล้าไปดูเลยอะกลัว <laughs> เห็นเลือดไม่ได้กลัว ขนาดเลือดตัวเองบางทียัง ใจไม่ดี ถ้านิดๆหน่อยๆยังพอไหวแต่ถ้าเยอะๆคงไม่ไหวอะเลือดแต่เพราะเนาะเรากลัวเราเป็นคน ใจอ่อนนะ กลัวมาก ถ้ามีดบาดนิดหน่อยๆยังโอเค ยังพอจะนั่นได้ เขาบอกว่า ถึงกับขาหักหรือไงไม่รู้ เลยกลัว ไม่กล้าไปดูเห็นเขาไปดูกัน <laughs> น่ะเขาบอกว่า ใช้รถใช้ถนนต้องระวังนะเพื่อนๆนะมัน สมัยนี้เราเด็กวัยรุ่นนะขี่รถกันไวมาก ขนาดเราขี่เฉยๆยังไปล้มอ่ะ มันก็คิดดูเหอะ แล้วเขาขี่ไวเบรกไม่ทันหรือสวนกันเงี้ย เพราะตรงข้างบ้านตรงนี้มันจะเป็นทางโค้งนิดๆไง มัน ไม่รู้เขาไปยังไงเสียงดังปั้งเราก็ตกใจโห อยู่ที่รถ ตอนแรกเรานึกว่าเขาระเบิดเอง จน คนที่ไปดูบอก มอไซค์ชน มอไซค์เจ็บอยู่ตรงนู้นมัน เราไม่กล้าไปแล้วกลัว เขาบอกเจ็บเยอะด้วย ไม่รู้ขาหักหรือเปล่าพอถึงก็ยางระเบิดมันก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดไลค์กดติดตามให้ ขอบคุณมากๆนะคะ <coughs> แค่คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ โชคดีมีความสุขนะคะเพื่อนๆ ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอบคุณนะคะ <coughs> ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย